วันนี้ตรงกับวันที่ สิบเจ็ด มกราคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นวันพ่อขุนรามคำแหงมหาราช พ่อขุนรามคำแหงมหาราช เป็นพระมหากษัตริย์รัชกาลที่สามแห่งราชอาณาจักรสุโขทัย ในราชวงศ์พระร่วง เสวยราชย์ตั้งแต่ปีพุทธศักราช หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบสอง ถึงประมาณปีพุทธศักราช หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบเอ็ด พระองค์ทรงเป็นพระมหากษัตริย์พระองค์แรกของไทยที่รับการยกย่องเป็นมหาราช องค์ทรงประกอบพระราชกรณียกิจน้อยใหญ่ อันเป็นคุณประโยชน์แก่แผ่นดิน ทรงรวบรวมอาณาจักรจนเป็นปึกแผ่นกว้างขวาง ทั้งยังได้ทรงประดิษฐ์ตัวอักษรไทยขึ้น ทำให้ชาติไทยได้สะสมความรู้ทางประวัติศาสตร์ วัฒนธรรม และวิชาการต่างๆ สืบทอดกันมากว่า เจ็ดร้อย ปี พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สี่ ทรงพบหลักศิลาจารึกของพ่อขุนรามคำแหงมหาราช ในวันที่ สิบเจ็ด มกราคม ปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยเจ็ดสิบหก ต่อมามีการเสนอต่อที่ประชุมคณะรัฐมนตรี ได้กำหนดวันสำคัญทางประวัติศาสตร์ของชาติ ซึ่งคณะกรรมการเอกลักษณ์ของชาติ คณะกรรมการชำระประวัติศาสตร์ชาติไทย และจัดพิมพ์เอกสารทางประวัติศาสตร์ และโบราณคดี ได้พิจารณาเห็นชอบ จึงกำหนดให้วันที่ สิบเจ็ด มกราคมของทุกปี เป็นวันพ่อขุนรามคำแหงมหาราช ซึ่งถือได้ว่าเป็นวันสำคัญทางประวัติศาสตร์ ซึ่งถูกกำหนดขึ้นอย่างเป็นทางการครั้งแรกนั่นเอง ขอบคุณที่มาเพจโบราณนานมา ขอบคุณครับ